สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ วันนี้ผมอยู่ร้านผมกับช่างทอนอยู่ร้านครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูรถ โตโยต้าไทเกอร์ตัวแรกครับตัวนี้น่าจะปีประมาณ ไหนช่างทอน4041เนาะ ประมาณนี้เปล่าผมก็ไม่มั่นใจเรื่องปีเนาะ คันนี้ใครเป็นคนขับมาครับช่างทอน ช่างบัสขับมาจากจังหวัด อุดร ผมไปประมูลมาครับรถนี้เป็นรถ ของมูลนิธินะฮะที่ผมประมูลมา สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะครับ แต่ว่าชอบราคาที่ไม่แพงมาทักมาหาผมครับคันนี้ เดี๋ยวผมจะพาดูว่าเป็นอะไรอย่างไรนะครับ ก็ ช่วงข้างในช่วงหัวช่วงกระบะถือว่าสวยใช่ไหมช่างทอน ดูครับ นี่นะฮะเดี๋ยวพาดูกระบะก่อน ประตูครับ เป็นดีอยู่ในนี่ เป็นเรื่องอยู่ในนี่ กระบะก็ถือว่าโอเคเนาะช่างทอนเนาะ ดูครับ ดูนะฮะ ถือว่าโอเคนะ สำหรับFC เราที่ทำงานกู้ภัยอ่ะ คันนี้เหมาะเลย แต่งให้เรียบร้อยหัวเป็นไงครับช่างทอน หัว ถือว่าเก่งใช่ไหมครับ ดูภายในนะครับ แว้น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 ครับคันนี้ครับแว้นแว้นครับนี่ครับดูครับ ดูนะครับ มันยังสวยอยู่เลยนะช่างทอนนะ สวยนะผมว่า สวยนะครับคันนี้ สวยนะครับคันนี้ถือว่าสวยนะ ดูครับ มาครับสายกู้ภัยทักหาผมครับ มีไฟไอ้นี่ด้วยปะไฟอะไรวะที่กระพริบแป๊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 บใช่ไหมช่างทอน ดูครับเอางี้ ช่างทอนเปิดเครื่องให้ดูหน่อยครับ ดูความสวยนะฮะ ในช่างทอนเปิดเครื่องให้ดูครับตัวนี้ยังเป็นเครื่อง Toyota 2L 2005 อยู่เลยนะครับ Toyota Tiger คันนี้ครับ ตัวนี้ยังเป็นเครื่อง 2L นะฮะไม่ใช่เครื่อง 3L หรือ 5L นะครับตัวนี้ยังเป็น 2L เป็นตัวประหยัดนะครับ วิ่งชิวเอ้าเครื่อง โอเคอยู่นี่นี่
สวยนะ
ว่ะ ถือว่าสวยเนี่ย แจ่มเลยเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับต่อครับเมื่อกี้สายเข้านะครับ <laughs> อ่ะโอเคมาดู ตัวนี้อึ๊บอึ๊บอ่ะช่างทอน เครื่องนี่ยังโอเคอยู่เนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดาหรือ power ครับช่างทอนครับ
เป็นธรรมดาอยู่ครับ
ยังเป็นธรรมดาอยู่ยังไม่ใช่ตัว power ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะช่างทอนขับซ้ายขับขวาวิ่งซ้ายวิ่งขวาหน่อย วิ่งโตๆหน่อยครับช่างทอนโชว์หน่อยครับ สั่งบาทวาแลนดีขนาดนี้ช่างทอน เนาะ รถวิ่งอยู่แล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้เสียงเครื่องเสียงท่อไอเสีย ไป ไปแล้วครับ ผมจะขายถูกๆนะ ผมจะขายไม่แพงนะครับ ขวาซ้าย ปั๊บ นี่ครับ ดูเครื่องนะครับ วิ่งมาอะไรอะไรต่างๆปกติความร้อนอะไรปกติหมดอะเท่าที่ลูกน้องผมบอกนะชัดซีสวยพื้นกระบะมันจะเป็นไม้นะครับแต่ว่าพื้นกระบะข้างล่างน่าจะสวยอยู่ไม่น่ามีปัญหาพื้นกระบะเป็นไงช่างทอน
พื้นสวยครับ
พื้นสวยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ นี่นะครับช่วงหัวก็มี ที่เขาใส่อะไรนะใส่หลังคา นี่ครับสวยอยู่นะรถอ่ะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ ถือว่าใช้ได้เลยนะ ดูครับ แหนบตรงนี้ก็ เดิมโหดลงนะครับ ดูครับ แจ๋วอยู่นะ มาครับ สายบรรทุกราคาถูกมาครับคันนี้ครับ จัดนะครับสายบรรทุกราคาถูกอย่าพลาดนะคันนี้นะผมจะขายราคาถูกๆเลยผมจะขายไม่แพงคันนี้ ขายให้แบบ เป็นกันเองเลยอ่ะดูครับ ก็ตำหนิก็มีมือหมุนตรงนี้นะครับมือหมุนตรงนี้อย่างนี้แต่ว่า ถือว่าโอเคครับภายในก็แบบนี้นะฮะ ก็ขับได้ เรื่อยสบายอ่ะไม่น่ามีปัญหาอะไรอ่ะ ถ้าไม่เก่งจริงไม่ขับจากอุดรมาถึงร้านผมหรอกครับ นี่นะครับดูครับ มีหลวงปู่คุ้มครองด้วยนะครับ <laughs> โอเคแบบนี้เลย ช่างทอนเดินหน้าไป นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ช่างอาร์ต แกะสติกเกอร์ออกให้หมด เนี่ยสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์ของมูลนิธิเขาเราต้องแกะออกนะครับเพราะว่า ก็คือตัวท้ายจะไม่แกะครับ แต่ว่าถ้ามีชื่อของเขาแบบเนี้ย ผมจะให้ช่างอาร์ตแกะออก ไม่ให้เหลือชื่อเขาไว้เลย <laughs> เพราะว่ามันเป็นหน่วยงานของเขาเนาะเราจะเหลือชื่อของเขาไว้ไม่ได้ครับเดี๋ยวผมให้ช่างอาร์ตแกะออก แล้วก็ทำความสะอาดล้างผมว่าอย่ามองเลยแหละคันนี้อ่ะ นี่ดูครับกำลังแกะแล้วครับ ช่างทอนจะเริ่มแกะนะครับ ช่างทอนเดี๋ยวไปเรียกช่างอาร์ตมาแกะนะมาจัดการ นี่ครับ สำหรับ รถที่ผมลงไป ในคลิปที่แล้วนะครับเนาะเป็นรถ ตู้ กับรถไทเกอร์4ประตูโรงพยาบาล ที่ผมประมูลมา2คันนั้นน่ะโอ้กระแสตอบรับเยี่ยมมากครับ ปิดเร็วมากช่วงนี้รถผมจะปิดเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าผมได้มาผมตั้งราคาไม่สูงเพราะว่าผมจะซื้อพยายามซื้อเข้าที่ไม่สูงอ่ะ ถ้าซื้อเข้าสูงแล้วมันตั้งราคาขายไม่ได้ แล้วก็วันหลังนะครับผมจะพา FC พาพี่น้องเรา มาดูฮีโน่คันนั้นนะครับตอง7คันนี้ครับ กำลังให้ช่างทอน ดูเครื่องครับว่ามันเป็นยังไงก็เป็นบรรยากาศภายในร้านผมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ บรรยากาศแบบพี่น้องครับ บรรยากาศง่ายๆบรรยากาศดีๆ แดดร้อนๆ แล้วคันนี้เพิ่งซื้อเข้าใหม่นะครับ รถไฟน่าจะไหม้ข้างหน้าไฟฟ้าลัดวงจรแต่กระบะท้าย ไมตี้ลูกนี้สวยมากนะครับดูครับ สวยนะ กระบะท้ายไมตี้คันนี้นะ ใครชอบกระบะท้ายแบบนี้ทักมาหาผมนะครับ ก็ แดดร้อนครับเดินไปตากแดดโอ้ วันนี้อากาศแดดร้อนมากตกบ่ายก็ผมว่าบ่ายๆมาฝนตกอีกแน่นอนเลย ตอนนี้ผมซื้อรถเข้าเยอะนะฮะก็แทบจะไม่มีที่จอดเลย เอาไปฝากไว้ปั๊มน้ำมันก็เยอะ ดูครับ อ่ะ วกเข้ามาเข้าเรื่องคันเดิมนะครับผมจะเปิดราคาแล้วสำหรับ FC เรา Toyota Tiger นะฮะ Toyota Tiger นะครับคันนี้ 59,000 59,000 59,000 บาทเอกสารชุดโอน อยู่ในมือผมเรียบร้อยนะครับ 59,000 บาท มา ทักมาหาผมครับ ใครที่ไม่ซีเรียสว่าเป็นรถโหลดเตี้ยยกต่ำรถอย่างนั้นอย่างนี้ทักมาหาผม59,000 บาท 59,000 บาททักมาครับสวยนะรถถือว่าสวยเลยนะ ทะเบียนขาดไหมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนยังไม่ได้ดูเรื่องทะเบียนลืม12 กคน่าจะขาด ไปเดือนนี้เพิ่งขาดเดือนนี้ ทะเบียนขาด1ปีขาดเดือนเดียวก็ถือว่า1ปีนะ 59,000 บาท โอเค ท้ายคลิปแล้วนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับ 087 951 9226 095 664 3826 นะครับ ID Line ผมนะตัว B กับตัว T 8513 ย้ำนะครับ BT 8513ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมผมจนจบคลิปและทุกท่านที่คอมเมนต์ผมทุกคลิปและทุกท่านที่ติดตามผมทุกคลิปนะครับขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยและ รวยทุกคนนะครับผมหวังว่าวันหนึ่งผมจะมีโอกาสได้รับใช้พี่น้อง ทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากๆครับผม